Good Book for Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวีที่สดใส โดย CCI สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือ 6 ไม่ล้ม ของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ พิพัฒน์ประสาทสุวรรณแปลและเรียบเรียง เรื่อง บันทึกลับ เรื่องสามีภรรยา เป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่ง ซึ่งสามีและภรรยาต่างสนใจเรื่องของตนเอง แต่แล้วเรื่องทุกอย่างก็จบลงด้วยดี เธอเขียนถึงเรื่องนี้ว่า เธอถามสามีก่อนเขาจะออกจากบ้านในเช้าวันนั้นว่าจะกลับถึงบ้านกี่โมง สามีเธอตอบว่า ผมก็คงจะกลับสัก6 โมง ปกติเกลสามีของเธอจะไปขึ้นรถไฟที่สถานีใกล้ๆบ้าน ซึ่งเดินไป 20 นาทีก็ถึงสถานี 6 โมง เธอคิดในใจว่าถ้าอย่างนั้นค่ำนี้เธอและสามีก็กินข้าวให้อร่อยกันในครอบครัวได้ นับตั้งแต่เธอมาอยู่ที่ทาชิกาวะนี้ อาหารค่ำสำหรับพวกเธอไม่ค่อยได้ทานพร้อมกันเลย เกลกับเธอแต่งงานและมีลูกเล็กๆ2 คน เขาเป็นช่างเครื่องบินและย้ายมาประจำที่ฐานบินในประเทศญี่ปุ่น งานของเขามีตารางการปฏิบัติหน้าที่ที่เข้มงวด แต่ก็ไม่คงเส้นคงวา และนั่นแหละเป็นสาเหตุของความขัดแย้งระหว่างเธอและเกลสามีของเธอ การมาใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นก็เหมือนการผจญภัยอย่างหนึ่ง ซึ่งไหนจะอุปสรรคเรื่องภาษา วัฒนธรรม และความรู้สึกอ้างว้างว้าเหวด้วยห่างจากญาติมิตร และเธอก็คิดถึงบ้าน ไหนจะมาเจอตารางการทำงานที่เปลี่ยนได้ทุกเวลาอีก เธอพอจะมีเพื่อนฝูงบ้าง ส่วนใหญ่ก็เป็นครอบครัวเพื่อนที่ร่วมงานของเกลที่สนามบิน และเพื่อนบ้านชาวญี่ปุ่นอีก 2-3 ราย ที่หลงไหลผมสีทองของรูธและดาวิดลูกของเธอ นอกจากนั้นก็มีพวกมิชชันนารีอีก 2-3 คนที่พอพูดภาษาอังกฤษได้ สังคมของเธอจึงออกจะคับแคบและจำกัดเอามากๆ ครอบครัวของเธอก็เหมือนคู่อื่นๆ ที่พยายามจะหาความสุขจากการอยู่ร่วมกันให้มากที่สุด แต่เธอและเกลมีปัญหาความไม่แน่นอนของตารางการทำงานของเกลมาเป็นอุปสรรค และบางทีก็มีความขัดแย้งและโต้เถียงกันด้วย เธอจำได้ว่าครั้งหลังสุด เธอและเกลมีความขัดแย้งกันเรื่องการผิดนัด ทำให้ตารางสำหรับความสุขในครอบครัวมีอันต้องยกเลิกไป เธอเคยเข้าร่วมประชุมแม่บ้านที่จัดขึ้นโดยพวกมิชชันนารี เขาอธิบายว่าความจริงคนเรายังเข้าใจผิด เรื่องศิลปะการใช้ชีวิตคู่อยู่มาก ก็คือคิดว่านิ่งเสียตำลึงทอง ซึ่งไม่ใช่เสมอไป พ่อบ้านแม่บ้านบางรายสู้ทนนิ่งเสียเพื่อจะได้ตำลึงทอง แต่เผลอปล่อยให้เหตุการณ์ล่วงเลยไป ปัญหาชีวิตก็เริ่มทับถมพอกพูน จนไม่อาจแก้ไขได้ ในที่สุดก็เกิดความกดดันชีวิต เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทนไม่ไหวก็จะลุแก่โทสะ และเมื่อนั้นมันก็เหมือนระเบิดเวลา ดังนั้นถ้าใครมีปัญหาในครอบครัวหรือเกิดทะเลาะกันขึ้นมา ขอให้หยุดการทะเลาะกันไว้ตรงนั้น แล้วอธิษฐานร่วมกัน อ้อนวอนพระเจ้าให้ช่วยเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวคุณเอง ลองดูสิ คงจะจริงกระมัง เพราะหลายครั้งที่เกลกับเธอทะเลาะกันก็เริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ ปกติเกลเป็นคนไม่ตรงต่อเวลาชอบพูดกระเย้ากระแหย่ ซึ่งเธอเป็นคนขี้ใจน้อย หรือจะเรียกว่าขี้งอนไม่ผิด บางทีเกลก็หยอกล้อเล่น ซึ่งเธอไม่ชอบเลย แล้วในที่สุดก็ลงท้ายด้วยการกล่าวโทษกันและกัน เธอสองคนต่างคาดหวังกันและกัน อย่างน้อยก็คาดหวังว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องเป็นผู้ปรับตัวให้เข้ากับอีกฝ่ายหนึ่ง เธอคิดในใจว่าดีละ วันนี้เธอจะทำไก่ย่างให้อร่อยสุดฝีมือ เธอเริ่มคำนวณกระทั่งเวลาหุงข้าว เวลาย่างไก่ กะเวลาให้เสร็จพอดี6 โมงที่เกลจะกลับมา เธอจะได้กินกันอร่อยอร่อย เสียงลูกร้องจากในห้อง ทำให้เธอตื่นจากฝันกลางวันนึกขึ้นได้ว่าตั้งแต่เกลเดินออกจากบ้านไปกว่าครึ่งชั่วโมงแล้ว เธอยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ป่านนี้เกลคงขึ้นรถไฟไปแล้วล่ะ เสียงร้องของลูกเป็นเหมือนกระดิ่งสัญญาณว่า นับตั้งแต่วินาทีนี้เธอจะต้องมีเรื่องทั้งวัน ขวดนมของรูธทั้งผ้าอ้อมของดาวิดและของเล่นที่เกลื่อนห้อง เธอต้องทำสิ่งนี้ทั้งวันเชียวล่ะ พอค่ำก็เหนื่อยอ่อนไปทีเดียว วันนี้ไม่ใช่ข้อยกเว้น และถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มันก็เหมือนทุกๆวัน แต่เธอรู้สึกว่าวันนี้ไม่เหมือนวันอื่นก็ตรงที่มันร้อนจนดาวิดอารมณ์เสียและโยเยตั้งแต่เช้า ประกอบกับหูของเขายังอักเสบอยู่ ส่วนรูธเองเกิดอิจฉาน้อง ในระยะนี้เธอต้องเอาใจใส่รูธเป็นพิเศษ อารมณ์ของเธอจึงถูกฉุดกระชากลากถูไปตามอารมณ์ของลูกๆด้วย เธอบอกกับตัวเองว่า เอาละ วันนี้เธอจะมีเวลาพักผ่อนและมีความสุขกันเงียบๆ เมื่อเกลกลับมา แล้วเธอก็ลงมือเตรียมอาหาร6 โมงเกลก็ยังไม่กลับ เธอแล้วก็นึกเบื่อหน่ายเรื่องนี้เสียจริงๆ เธอรู้ว่าพอเขากลับมาถึงบ้าน เขาจะต้องมีเรื่องมาแก้ตัวสารพัด แต่ถึงเขาจะมีเหตุผลที่มีน้ำหนักเพียงใด ไก่ที่เตรียมไว้ก็ต้องเย็นชืด หนังเหนียว ไม่มีรสชาติ โธ่ เธออุตส่าห์หวังไว้เสียดิบดี ผิดหวังจนได้ แต่โชคดีวันนี้ที่เธอเตรียมตัวไว้ก่อน เตรียมใจไว้เป็นพิเศษ อารมณ์จึงไม่สู้จะรุนแรงนัก เมื่อจัดการเอาลูกเข้านอนไปก่อนเรียบร้อยแล้ว เธอยังวางจาน2ชุดรอเขา ส่วนไก่นั้นก็เอาขึ้นตั้งเตาอุ่นใหม่อีกครั้ง เกือบ2 ทุ่มนั่นแหละกว่าเกลจะกลับมา ผมกลับมาแล้วเจสซี่เขาบอกพลางเหวี่ยงเสื้อแจ็คเก็ตไปที่โซฟา วันนี้เป็นยังไงบ้างเจสซี่ เธอนึกในใจว่าเขาไม่รู้เลยเหรอว่าเธอรอเขา ไก่บนเตานั่นก็รอเขาจานอีก2 ชุดบนโต๊ะนั่นก็รอเขา รอมานาน2 ชั่วโมงแล้วเธอพยายามข่มเสียงให้ปกติ แต่คงไม่สำเร็จเกลหันมาดูเธอ และรับรู้ในอารมณ์ที่ไม่ดีของเธออย่างเคย เกลไม่พูดอะไรอีกเลย และนี่แหละที่เธอเกลียดที่สุด เกลียดที่เขาไม่พูด คุณไม่คิดจะพูดอะไรสักคำเหรอ ที่คุณเพิ่งมาเอาป่านนี้ เสียงของเธอสั่นระริกด้วยความไม่พอใจเกลเงียบไปอึดใจ ก่อนจะพูดว่าก็ผมเห็นคุณอารมณ์ไม่ดี ไม่รู้จะพูดไปทำไม พูดไปคุณก็ไม่ดีขึ้น เพราะยังไงคุณก็อารมณ์ไม่ดีซะแล้ว เธอมองเขาราวจะกินเข้าไปทั้งตัวอ๋อนี่คุณว่าฉันไม่ดีเอาแต่อารมณ์และตัวคุณล่ะถ้าคุณต้องมารบกับลูกที่ซนอย่างกับลิงอย่างฉันทั้งวัน คุณก็จะบอกว่าอารมณ์ดีได้นะสิ พอเย็นลงฉันน่ะรอรอหายและรอหายแบบนี้เสมอดูสีไก่สิ จะไม่คาเตาอยู่แล้วยังจะให้อารมณ์ดีอีกเหรอ เกลขบกรามแน่นเธอรู้ว่าเธอไม่ควรจะพูดอะไรอีกและหากเป็นวันอื่นเขาคงจะนิ่งเงียบไม่พูดจะอะไรอย่างที่เขาเคยทำแต่วันนี้เขาเงียบไปเพียงอึดใจแล้วก็พูดว่า เดี๋ยวก่อนหยุดทะเลาะกันเถอะ เรามาอธิษฐานด้วยกันดีกว่า เธอนึกในใจว่าตายจริงจะบ้าหรือไงเวลาอย่างนี้น่ะเหรอที่ชวนเธออธิษฐานก็อย่างเธอบอกไว้นั่นแหละคำแนะนำเรื่องการหยุดทะเลาะและมาอธิษฐานร่วมกันนั้นมันไม่ดีแน่แต่เธอรู้สึกว่าในสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานอย่างนี้จะเอาสมาธิที่ไหนมาอธิษฐาน เธอแหวขึ้นว่า ฉันไม่อยากอธิษฐาน ฉันไม่อยากมาเสแสร้งว่ารักพระเจ้าแล้วมาอธิษฐานอ้อนวอนขอโน่นขอนี่ เกลพูดตอบเธอว่า ก็มีเวลาทำอย่างอื่นมากมาย ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที ทำใจให้สงบแล้วก็อธิษฐาน เธอนึกในใจว่าเขาคงไปจำคำพูดใครมาพูดก็ไม่รู้ ก็ได้ เธอก็อยากจะลองดูสิ ว่ามันจะเป็นยังไง เพื่อดูสะใจบ้าง ก็ได้ ฉันไม่เชื่อหรอกนะ เพียงแต่อธิษฐานเนี่ย จะช่วยอะไรได้ เกลเดินนำเธอไปที่ห้องนอนเขาคุกเข่าลงศีรษะก้มด้วยอาการถ่อมตัว เธอค่อยๆหย่อนตัวลงใกล้ๆคุกเข่าลงอย่างลังเลใจด้วยความดื้อรั้นและถือตัวเธอไม่ยอมก้มศีรษะ เกลพูดว่า ผมจะเริ่มแล้วนะ ข้าแต่พระเจ้า เราสองคนกำลังมีปัญหา เธอนึกในใจว่าโธ่เอ้ย ฉันนึกก็แค่นี้เหรอวะ เสียเวลาพระเจ้าเปล่าๆ และเสียเวลาพวกเธอด้วย เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า แต่เกลก็ยังอธิษฐานต่อว่า ขอโปรดช่วยพวกเราด้วย ผมรู้ดีว่าเจสซี่ทำงานหนัก ต้องเลี้ยงลูก ผมรู้ดีว่าเจสซี่มาจากครอบครัวที่ไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องทนอะไร เจสซี่เป็นคนที่พ่อแม่ทนุถนอม ไม่เหมือนข้าพระองค์ ข้าพระองค์มาจากความยากจน ข้าพระองค์ต้องทนสารพัดทำให้ข้าพระองค์ต้องเข้มแข็ง บางทีก็กลายเป็นความหยาบกระด้างที่ไร้รสนิยม ชีวิตและการทำงานของข้าพระองค์จำต้องอาศัยสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งล้วนแล้วแต่ต้องอดทน ทั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อตัวเองและครอบครัวเท่านั้น ยังต้องเพื่อสังคมและคนอื่นด้วย สิ่งเหล่านี้ทำให้ข้าพระองค์ลืมไปทุกทีว่าเจสซีเปราะบาง และเมื่อต้องทำงานหนักอย่างข้าพระองค์ เจสซีย่อมทนไม่ได้ ขอพระองค์ทรงช่วยให้ข้าพระองค์จดจำว่า เจสซีก็ทำงานหนักเหมือนกัน ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์รู้ตารางการทำงาน เพื่อเปลี่ยนแปลงล่วงหน้า เพื่อข้าพระองค์จะได้ไม่พลาดนัดอีก หรือข้าพระองค์จะได้บอกเจสซีได้ถูก เธอชักไม่แน่ใจตัวเอง ว่าเธอเข้าใจเกลถูก ความคิดของเธอเริ่มสับสน เสียงเกลยังอธิษฐานต่อไปว่า ขอทรงโปรด ช่วยข้าพระองค์เป็นสามีที่ดีตามที่เจสซีต้องการ ข้าพระองค์ขอขอบพระคุณพระเจ้า และขอให้พระองค์ทรงรับรู้ว่าข้าพระองค์รักเจสซีมาก มันเป็นเรื่องที่ยากที่สุด ที่จะให้เธอเปล่งเสียงอธิษฐานออกมาอย่างที่เขาทำ เธอจึงขออธิษฐานในใจ เธออธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้า เธอรู้สึกสงบลง และเพิ่งรู้ว่าเกลเขาคิดอย่างไร แล้วเธอก็อธิษฐานต่อว่า ข้าพระองค์เองเป็นคนที่เอาแต่ใจ โมโห ถือตัวว่าเป็นคนฐานะดี เป็นคนที่พ่อแม่เอาใจ หยิ่งว่าตนเองมีความรู้สูง มีรสนิยมดี เป็นคนเมืองใหญ่ เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของความคิด เลยไม่ได้เรียนรู้ที่จะอดทน ไม่รู้ที่จะอยู่กับคนอื่นให้มีความสุข เอาแต่ใจตัวเอง เป็นคนผิด และมันไม่ใช่ความผิดของเกลที่เขาจะไม่รู้การเปลี่ยนแปลงตารางการทำงาน ลูกคอยแต่จะให้เขาเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับลูก แต่ความคิดของลูก ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือปรับให้เข้ากับเขาและสิ่งแวดล้อมของเขา เธอเพิ่งรู้สึกว่าเธอได้อธิษฐานเสียงดังขึ้นบ้าง และในที่สุดเธอก็อธิษฐานเป็นปกติ เธออธิษฐานว่าขอให้พระองค์โปรดยกโทษให้เธอด้วย เธอเป็นคนไม่ได้เรื่องที่คอยเขาทั้งวัน และปล่อยให้เรื่องเล็กๆน้อยๆพอกพูนในใจของเธอจนกลายเป็นความไม่พอใจ ขอให้เธอเป็นภรรยาที่ดีตามที่เกลต้องการ ขอบพระคุณพระเจ้าที่ให้คนอย่างเกลมาเป็นสามีของเธอ แล้วเธอก็รู้สึกว่ามีแขนเกลเข้ามาโอบเธอไว้ เธอไม่กล้าลืมตาดู เธออยากมีความสุขและมีใจสงบสุขุมอย่างนี้เรื่อยไป ห้องนั้นเงียบสนิทไม่มีอารมณ์โกรธหลงเหลืออยู่เลย เกลถามเธอว่า คุณให้อภัยผมไหม เจสซี่ เธอตอบเขาว่า แล้วคุณให้อภัยฉันไหม เกล ฉันรักคุณ เกลพูดขึ้นว่า ด้วยการอธิษฐานร่วมกันอย่างนี้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรอกนะที่รัก แล้วเธอก็ตอบเขาว่า อาเมน ขอบคุณพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ หลายครอบครัวแตกร้าวกันเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆ สิ่งนี้เหมือนรากแห่งความขมขื่นที่จะค่อยๆเติบโตกลายเป็นต้นไม้ใหญ่แห่งความขมขื่นปกคลุมความดีความน่ารักที่เคยมีต่อกันในครอบครัว อย่าให้สิ่งเหล่านี้เติบโตได้นะครับ คุยกันดีๆ อธิษฐานขอกำลังจากพระเจ้าในการขจัดความไม่พอใจเหล่านี้ให้ออกไปจากครอบครัว สิ่งสำคัญขอให้เราแต่ละคนในครอบครัวลดความเย่อหยิ่ง ความทิฐิของตัวเองลง หันหน้ามาฟังซึ่งกันและกัน พระคัมภีร์บอกเราไว้ว่า เพราะพระเจ้าทรงกดผู้เย่อหยิ่งลงต่ำ แต่พระองค์ทรงช่วยคนถ่อมใจให้รอด อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ